สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิว WCF ครับ แต่มารีวิว Vivre Card นะครับ เล่มนี้นะครับนี่เป็นแฟรงกี้นะ ทีมแฟรงกี้นะครับนี่แบบนี้เลย จริงๆมันออกมานานแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งได้มานะครับ เอาละครับ จะเป็นยังไงมีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูเลยครับเอาครับ แล้วนี่ก็คือ Vivre Card นะที่เราได้มาครับ จริงๆมันออกมานานแล้วล่ะ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมลืมซื้อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายของ Water 7 นะ แล้วก็จะมี แม่ของโรบินมาด้วยนะครับ หลักๆก็จะเป็นนี่แหละ Water 7 แล้วก็มีแม่โรบิน แล้วก็ตัวอะไรนะ ฟ็อกซี่เหรอ ฟ็อกซี่นะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ เอาละครับ เล่มนี้ก็ประมาณ 95 บาทนะ ออกมานานแล้วครับ ไปดูด้านในครับ ชึบ อ่ะ นี่ครับ แฟรงกี้นะ แฟรงกี้ นี่มีข้อมูลแฟรงกี้นะครับ แล้วก็มี ธงชิกเหรอ นี่ธงชิก มีประวัตินิดหน่อย การออกแบบตัวละครช่วงแรก อาจารย์จะให้เป็นแบบนี้ <laughs> แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ โอเค ต่อไป ฟอกกี้นะครับ กัปตันนะ ก็มีประวัติที่น่าสนใจก็คือเขา เคยเป็นนักมวยนะ แล้วก็ พัดจะพัดจะผูมาเป็น โจรสลัดนะครับ แล้วก็จะมี ทีมงานของทอมวอลเกอร์นะครับ นี่ฮะ เล่มนี้นะ อ่ะ แล้วก็ทีมงานของ แฟรงกี้ครับผม จุดเด่นตรงนี้ที่ผมอ่านดูน่าจะเป็นตรงนี้ นี่คือเขานะ นี่ตอนสมัยวัยหนุ่ม นี่ครับ <laughs> แล้วนี่ก็ทอม เอ้ยไม่ใช่ไอซ์เบิร์กพูดผิดครับ ขออภัย พาวลี่นะครับ พาวลี่ก็ เหมือนกัน ตอนเด็กหน้าตาแบบนี้ ก็มีตัวละครช่างเรือ ทีมงาน ของกินของชอบส่วนสูง มีให้หมดนะครับ นี่ ผมเปิดข้ามได้เลย นี่นะ มันมีคุณทอม คุณทอมนะ ประวัตินี่ ประวัติ แล้วก็ดีซาโล อายุไหน โอ้ นี่เขียนว่าตอนเสียชีวิตนะ แต่จริงๆเขายังไม่เสียชีวิตนะครับผม แล้วก็คุณแม่ของโรบินนะครับนี่ ก็จะมีตัวละคร เล็กๆน้อยๆมาให้นะครับ นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเล่มนี้ครับ นะครับก็จบไปเรียบร้อยนะสำหรับเล่มนี้นะครับถ้าใคร อยากจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวก Vivre Card แบบนี้นะก็สามารถหามาเก็บในแฟ้มอย่างนี้ได้นะครับผมเผื่อใครจำไม่ได้นะก็มารวมใส่แฟ้มนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้วันพีช <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ